อ่า โอเค เรากลับเข้าอพาร์ตเมนต์ของเรากันดีกว่าโอ้แต่มันไวมากอะเดี๋ยวขอปรับ ขอปรับรถแป๊บนึงนะครับผม อ่าโอเคค่อยดีขึ้นหน่อย เออคิดถึงเออเออเอออะไรแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเชี่ย โอเคโอเคโอเคปิดประตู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 โอเค ตามแมวสีดำไปไหนแมวดำวะ เออไม่รู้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 แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวก่อน เดี๋ยวโอเคโอเคโอเค เฮ้ยเชี่ย โอเคไม่รู้อะไรแผ่นดินไหวขึ้นห้องใต้หลังคาแทนที่ควรจะไปหลบอยู่ใต้โต๊ะ โอ้ยมันฉลาดจริงๆมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย มอง What is that แป๊บนะภาพมันมืดขอปรับแสงแป๊บนึง โอเค เออไงเจ้าเหมียว เอ้า เอานี่กูหลอนอยู่เหรอกินช็อกโกแลตมากเกินไปใช่ไหมเมื่อเช้า อุ้ยเชี่ย เฮ้ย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 เออเออเออ ไอ้หนูไอ้หนูช่วยกูด้วยไอ้หนูไอ้หนู ผมตายแล้วใช่ไหม ตามแมวสีดำไป What is this เรากลับไปไม่ได้มันไม่มีประตูหรือมีอะไรไม่มีอะไรอ่ะฮัลโหล คุณคือพระเจ้าเหรอ เอ่ออะไร เอออะไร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 อย่า อย่าเข้ามานะคุณมวยน่ะ อย่านะ อย่าเข้ามานะกูต่อยนะ โอเค loading ก็ตกใจไปได้เชี่ย ความอยากรู้ตามฉันมาให้ไวที่สุดผ่านประตูมิติอย่าให้เขาเห็น อืมก็คือเหมือนอย่าให้เจ้าเด็กนั้นเห็นใช่ไหม เออเดี๋ยวนะผมลืมอะไรบางอย่างเปล่าวะ เออกูลืมอะไรวะ ช่างมันเถอะ แต่ที่แน่ ไอแมวเชี่ยนี่ทำกูหลอนประสาทจัดๆเออกูลืมอะไรอ๋อ กูลืมเปิดคลิปว่าแล้ว ก็นะผมขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านเข้าสู่ช่องสุนิเทพกับผมสุเนนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Baby in Yellow กับอัปเดตเอ่อแมวดำหรือ The Black Cat กับไอเด็กเชี่ยนี่นะครับผมซึ่งตัวเกมได้มีการอัปเดตเอ่อสนามของ chapter ใหม่ซึ่งนี่เอ่อ chapter ที่สามแล้วนะครับผมจากตัวเอ่อ Good Ending กับ Bad Ending สำหรับที่อยากดูสามารถกดเข้าที่คำอธิบายใต้คลิปไปดูได้เลยนะผมผมเออทำคลิปไว้เป็นปีแล้วเออโอเค โอเค มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งก็แน่นอนว่าตอนนี้เรามาอยู่เหมือนจะเป็นมิติของไอ้เจ้าแมวนั่น มิติโลกบ้าเหรอ ไงไอเด็กเชี่ยมึงทำอะไรไม่ได้แล้วดิอยู่ในนี้นะแหละแล้วนิสัย <laughs> โอเคมาเดี๋ยวตรงนี้มีของให้เก็บฮะ หยิบหนังสือหนังสืออะไรอ่ะ อืม มีบางอย่างบอกผมว่าหนังสือนี้มันไม่ธรรมดา อันนี้เปิดลิ้นชัก ไม่น่ามีอะไรในนี้ โอเค ขอโซนสักแป๊บได้ไหมอ่ะพี่ เล่นบันทึก
September fourteenth, log eight hundred twenty-one. Plant life continues to grow out of control since Newt's disappearance. Research heavily impacted. Frustration building. Feeling lonely.
อ้าวหุบปากหุบปากหุบปาก โอเคเรามาเผาในเรื่องแต่ขี้เกียจ เหมือนอ๋อแล้วหาหนังสือนี่ที่เป็นห้าเล่มใช่ไหม แล้วเจ้าเหมียว อยากกินปลาทูหรือเปล่า ช่างมันเถอะเราหาหนังสือดีกว่า หนังสืออยู่ตรงนี้ เรียงเลขเหรอใช่ไหมให้เราเรียงเลขใช่ไหม หรือไงอ่ะ เอ่อสองหก อ๋อเรียงให้เหมือนตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหม แล้วก็ตามดูที่ผมดูช่องมันมีอยู่สามสามเล่มฮะ โอเค เอ่อ ขอดูแป๊บนะหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งอันนี้จะต้องเป็นสอง อ่าโอเค puzzle ง่ายๆ puzzle ง่ายๆตรงนี้จะต้องเป็นสอง อ่า อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งสองสามสี่ต่อไปจะเป็นห้า อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคเข้าใจเฮ้ย puzzle ง่าย puzzle ง่าย แล้วก็หนึ่งสองก็จะเป็นสามครับผม นี่เรียนคณิตศาสตร์มาทำให้ฉลาดอย่างนี้นี่เองแต่กูว่าไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์อยู่ดีอ่ะ อ่า โอเคขอหยิบหนังสือไปด้วยเล่มนึงเผื่อเจออะไรก็เอามาฟาดหัว โอเคเหมือนเราจะลงมาเป็นที่ไหนอะคือคำถามอย่างนี้คือที่นี่คือที่ไหน ทางนี้ใช่ไหมล็อกอยู่ เตาหลอม อ๋อปรับความดันเหรอ อะไร เกิดอะไรขึ้น เก็บถ่านหิน อ๋อถ้าถ่านหินใส่ในนี้ ต้องใส่เยอะขนาดไหนอะ อ๋อโอเคเราต้องใส่จนไอ้นี้เต็มเลยฮะอ๋อแล้วเราก็จะระเบิดประตูที่ทิ้งใช่ไหม เออว่าไม่น่าใช่วะ ตรงนี้เปิดได้ไหม ถูกเชื่อมปิดสนิทยอดเยี่ยม ได้เวลาบึ้มที่ทิ้งฮะ เออ เออไม่ควรทำอย่างนั้นใช่ไหม สาม ครบสามแล้วก็หมุน อ่านี่โอ้โหโคตรฉลาด โหขอบคุณครูฟิสิกส์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครูเคมีฮะขอบคุณจริงๆโอเคโห loading อ่าเรามาสู่เป็นเหมือนจะเป็น ห้องใต้ดินเหรอใช่ไหม มี jump scare แบบนี้ ไม่มีอันนั้นเป็นสวิตช์เราไปตรงนั้นต่อแน่เลย เอ้ยตกใจมันโอ้โหไอแมวนี่ อืม อืม โฆษณา อันนี้ผมว่าเราน่าจะเปิดไม่ได้หรอใช่ไหม อ๋อมันคือทางเปิดตรงนี้เหรอ อ๋อ โอเคโอเค นั่นคือกูต้องมาตรงนี้จริงเหรอ มันขังอะไรไว้ปะอ๋อไม่ใช่มันไม่ได้ขังอะไรอะมันก็ เออใจเย็นเพื่อนใจเย็น สวัสดีครับ ไงเจ้าเหมียว หุ่นยนต์ ใส่ถ่านให้หุ่นยนต์ใหม่แต่ผมสนใจอันนี้มากกว่า เนี่ย ดอกไม้กลายเป็นนมเด็ก แล้วนมเด็กก็ไปให้ไอเด็กนี่แล้วมันก็กลายเป็นแบบนี้ เอ๊ะประหลาดดีนะ น่าประหลาดดี Flora of Carcosa อืมอืมอืมอันนี้เราต้องเอาถ่านมาให้ใช่ไหม ถ่านพังๆเออไม่บอกกูก็รู้ อ่าไปเอาถ่านไม่เจ้าหุ่นยนต์นะ เอ้าแม่ไปไหนแล้วไม่รู้เอาไป พา robot ขึ้น ขึ้นชั้นบนไปซ่อมแซม เอาไอ้ตรงนั้นหรือเปล่าที่เป็นนิวอ่ะเออใช่ไหมน่าอันนี้คือนิวแน่เลยผมว่า มามามา มาเพื่อนเดี๋ยวกูจะพาไปซ่อมนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง นี่ นี่ไงใช่จริงด้วยฮะ อ้าวเราถูกเก่งจริงๆว่ะ ฮะอะไร แต่เออ เออคือยังไงอ่ะอ๋อให้ให้ตรง เชีย skill check นี่ว่ะ มันดีเลยด้วยเนี่ยเฮ้ย อ่าหวัดดีนิวที อ่ามันชื่อว่านิวครับผม สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างสวัสดีหรือเปล่าชื่ออะไรเหรอ เออวะ ต้องใส่ช่องมือ อ๋อมันเป็นหุ่นเป็นกระดาษใช่ไหม ใช่ไหมผมไม่รู้อ่ะเออทุกคนอธิบายให้ผมฟังหน่อยก็ได้นะเผื่อแบบใครที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะโอเคมาเฮ้ย เผาบ้านนี้ทิ้งจริงเลย อ่ะเพื่อนเอา อ่าไหนปริ้นออกมาที่จะปริ้นอะไรให้กูดู อ้าวโอ้ไม่ต้องมารักกันก็ได้โอ้เขินนะเนี่ย โอเคเหมือนเอ่ออ่าใช่ ผมลืมเลยว่ามาอ่ะ โอเคเราต้องติด booster ใหม่ครับผม booster อันไหนคือ booster อันไหนคือ booster วะ ใส่ลงไปแล้วก็เอานิว booster ใหม่เพื่อน อ๋อต้องเอาไปใส่ก่อนโอเคโอเคโอเครับทราบทราบแป๊บนึงแป๊บนึงตัวทีตัวทีกูโง่เองกูโง่เอง อ่านี่นิว booster ใหม่เพื่อน เออมีคนไปช่วยเปิดทางมีคนไปเป็นเหยื่อล่อไอเด็กนั่นแล้ว อ่าสวย อ่าเยี่ยมเพื่อน ไงต่ออ้าว นิว มึงจะมามึงจะมาอมองอัดตอนนี้ไม่ได้เลยเพื่อนใจเย็นก่อน อืมอืม อืม โอ้โห ซ่อมลิฟต์หรือว่า อะไรอะ ไอ้หนู ฮะเออเป็นน้องไหมมาแบบกูด้วยมึงจะแบบกู มา เออเออเราเอาไปได้ใช่ไหมโอเคเอาไปได้ไปได้เกมมันบั๊กนะ เอาไปตรู เดี๋ยวเดี๋ยวชิปมันมาแล้ว บายบายเจอชาติหน้าไอ้หนู ห้องแลบในส่วนลับห่างไกลจากสายตาสอดส่องมีสถานพักพิงในคราโคซ่าที่นักปราชญ์คอยปกป้องนิวโอเคมาแล้วเราจะไปที่ห้องแลบของ ใครสักคนซึ่งผมว่าไอเป็นไอของไอหมออีกาแน่ๆใช่ โอเค เปิดเข้ามาคือมีภาพสองภาพมาฮะไอเด็กเชี่ยกับหมออีกา แล้วเมื่อกี้มึงเบะปากใส่กูเหรอฮะ มึงลองเข้าอีกทีดิ โอเค โอ้ยเชี่ย อ๋อไงนิวสบายดีหรือเปล่า เราหยิบนิวได้นะเมื่อกี้แต่ผมไม่เอาดีกว่า เราซนสักแป๊บนึงแหละเอ๊ะ ปิด เปิดได้ไหม มันติดอะไรสักอย่างอะ นั่นหมายในนั้นจะไม่มีอะไรโอเค อ่ะเพื่อนอยู่ตรงนี้ปั๊บนะ นี่อะไรอ่ะ ขอซนแป๊บนึง What มันคืออะไรอ่ะ อืม ตรวจสอบห้องเล่นแร่แปรธาตุให้เรามองดูรอบๆฮะ อืม โอ้โหกุญแจนี่อีกแล้วคุณจำกุญแจนี่ได้จากไอฉากจบที่ต้องหนีเด็กนั่นอ่ะ อีกแล้วเหรอไม่เอาน่ะไม่อยากเล่นน่ะเกลียดเกลียดฉากจบนั้นน่ะ อืม ไกรโรสเฟียร์ เอ่ออ๋อนี่ไงนี่เรามีอันนี้อยู่ครับ ดอกไม้ เมื่อมันเหมือนกับเป็นมีหนามอะไรเหรอ เราให้นิวไปดูดเอาสปอร์ของมันออกมาจากนั้นก็เอาสปอร์สีน้ำเงินมาบวกกับสีแดงสีม่วงแล้วก็ไอเด็กนั่นอ่านี่เรามีสีแดงแล้วต้องหาสีม่วงอะ โอ้ยเชี่ย จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมนิว นิว นิวลูกพ่อ ลูกเล่นมาเลยลูก เล่นมาเลยนิวเอ้ย โอเคแปลว่าเราจะต้องไป หาอะไรสักอย่างมาให้นิวอะฮะ เอื้อมไม่ถึง อ๋อเนี่ยขวดที่ใช้อันนี้เด็กนั่นนะ เอื้อมโยนลงไปในหม้อ โอเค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  สีแดงบวกน้ำเงินเท่ากับแม่เหล็กสีเขียวบวกสีแดงเท่ากับน้ำหนักแล้วก็สีม่วงบวกสีอะไรสักอย่างโดน ฉีกไปฮะ ไม่ใช่ฉีกมันโดนเผา สารนำความร้อน เราต้องเอื้อมให้ถึงตรงนั้นงั้นแปลว่าเราต้องให้ใครสักคนขึ้นไปเอาให้หรือเปล่า อืม อ๋อต้องเรียก เราต้องให้นิวมาจัดการนะเราไม่ใช่หยิบนิวไปโยนใส่มัน สวยพ่นสเปรย์พริกไฟใส่มัน อ๋อแล้วมันก็กลายเป็น อะไร อ๋อไอ ไอดอกนี้ก็คือดอกตรงบริเวณตรงนั้นอะไอตรงที่มันจะเป็นอะไรสักอย่างอะเออ แล้วก็ใส่ลงไป อ่าถูกครับถูก จากนั้นเราก็หยิบขวดมาเตรียมเอาไว้ โอเคตรงนี้เหมือนจะเป็นพิธีกรรมอะไรบางอย่างเราขอไม่สนใจนะเราขอแบบ เออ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 เอ้ยภาคนี้รู้สึกว่าเขาทำมาเป็นเนื้อเรื่องแบบจริงจังเลยเว้ย โอเคเราใส่สีแดงลงไป จากนั้นก็ใส่เป็นสีน้ำเงินให้กลายเป็นสี ม่วงจากนั้นก็เอาสีม่วงไปให้เด็กเหลืองนั่น สวย ทำมานี่ โอเคอย่ากินเองนะพระเอกกูขอร้องละอย่าทำตัวโง่ตอนนี้ลูก อ่านี่ โคตรเยอะอะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะวะกูทำอะไรผิดเหรอ มันจะระเบิดไหมเนี่ย ไอ้หนูไอ้หนูใจเย็นก่อน เอ่อสวัสดีจ้าสบายดีหรือเปล่า เอ่อไม่ต้องไปสนใจตัวนั้นโอเคไหมมัน มันเป็นเพื่อนเราเองโอเคไหมเออเราเราไม่ได้นี่โอเคนะเนอะเนอะหนูนะ เนอะหนูนะ จับกรอกปากบ้าง โอเค โอเคโอเคมันเริ่มกุญแจ ไอ้หนูกุญแจกูอยู่ไหนกุญแจกูอยู่ไหน โอเค ไปแล้วไม่ต้องร้องไห้ไปไกลๆกูเลยไป โอเคโอเคโอเคปิดประตูปิดประตูปิดประตูเดี๋ยวนี้ โอเคเรามีอันนี้อยู่เรามีอันนี้อยู่โอเคจำไว้จำไว้จำไว้ เราขวาเราต้องดูของในห้องครัว เรามีจานเออเอาไปโยนใส่มันใช่ไหม โอเค เดี๋ยวมีขวดนม แล้วก็น้ำที่ห้ามดื่มเอาให้เด็กนั่นดื่ม เจ้าหนู พี่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ สนใจของดีหรือเปล่า <laughs> เออเยี่ยเออค่อยสนุกขึ้นหน่อยมา โอเคเราจริงจังเลยดีกว่าผมว่าผมต้องรีบแล้ว ไม่ให้หนูนี่ระเบิดที่นี่ทิ้งเป็นจุนแน่ อ่า หนังสือฮะ หนังสือที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยอ่ะไงนิว มีอะไรหรือเปล่า หยิบนัดกับสกรู อืม ในห้องครัวที่ดูไม่มีอะไรเลยฮะ เอ้ยนี่มันตรงกันนะนี่ โอเค ล็อกอยู่ ตรงนี้เป็นรากไม้พันมันพันเละหมดเลยอ่ะ ตรงนี้บันทึกเราขอไม่สนใจเหมือนเดิมครับผมเราจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเอ้ยมีเป็ดอะสวย เรานิวต้องการด้ามจับวาล์ว ติดด้ามจับ ติดกับตรงไหนอะ ไม่ใช่ตรงนี้ เอาด้ามจับไปติดตรงไหนวะ เออ ไอเด็กนั่นไปไหนแล้ว อ้อตรงนี้โอเคกูตกใจหมด นิวบอกหน่อยดิเราเอาด้ามจับตรงไหนอะอ๋อตรงนี้ เฮ้ยนี่ไงกุญแจโอเคโอเคโอเคหมุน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  โอเค เราเอื้อมไม่ถึงอะต้องทำ อะไรเหรอ เออโอเค แป๊บนึงนิว ต้องหมุนวาล์วเหรอ ยังไงวะ โอเคเจ้าหนูแป๊บนึงนะเจ้า ใส่เข้าไป ดื่มเข้าไปหนู แล้วก็เข้าไปเอากุญแจมาให้กู เอากุญแจมา สวยเก่งมากไอ้หนู แต่กูยังเกลียดเองอยู่ดี ไม่ต้องมาโฆษณาไอ้เชี่ย โอเคนิวนิวนิวอยู่ไหนเพื่อนนิวนิว นิวฉันต้องการตัวนายเพื่อนมานี่ โอเคแล้วเราไปเสียบตรงนี้ ไม่ใช่อ่ะมันต้องการไฟฟ้า แต่ที่ไม่ใช่ขาวๆนี่แน่ โอเค แล้วก็หยุด นี่ เอ้ยเจ้าหนูเอ้ยรอกูด้วยแมว ไปไกลกิวเลยเด็กเชี่ย โอเคเราต้องรหัสอีกแล้วเหรอ โยนใส่หาบมึงอ่ะเพื่อน โอ้ โอเคมันมีรหัสอยู่แถวนี้ฮะ แล้วรหัสมีอะไรบ้างเดี๋ยวลงไปดูแป๊บนึง เฉย เธอคนนั้นไปไหนแล้วกูไม่รู้เพื่อน หน้ากากของเรา ด็อกเตอร์ใช่ไหม ร่วงจากบันได <laughs> ว้า มึงเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดเกินไปเหรอเพื่อน โอ้ยเด็กนี่ หยิบบันไดฟาดมันดิหยิบบันไดแล้วฟาดมันเลย มึงอย่านะมึงอย่านะไอ้หนูมึงอย่านะ ดูเหมือนต้องเปิดจากด้านหน้า เฮ้ อ๋อให้ถ่ายภาพเหรอ อ่ะ เอออ๋อหรือเราจะต้องถ่ายภาพไอเด็กนี่ใช่ไหม จะถ่ายได้เหรอ ไม่มีฟิล์มอะ ต้องหาฟิล์มก่อน อ๋อตรงนี้เปิดได้กูโง่ตั้งนานเชียเอ้ย เด็ก การเข้ามาในประตูมิติ นิวแล้วก็ไอสามเหลี่ยม มีใครบางคนรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ตลอดเวลา มันมีใครบางคนอยู่ในห้องนี้เรารู้ทุกอย่าง มันรู้ทุกการเคลื่อนไหวของเราอ่ะมันรู้ได้ไงเป็นใครอ่ะ ติดกล้องวงจรปิดไว้เหรอ โอเคเราต้องทำอะไรสักอย่างในห้องนี้ฮะ เฮ้ยเนี่ยฟิล์มกล้อง โอเคใส่ฟิล์ม ไอ้หนูมานี่มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้หล่อๆอ่ะนั่งไว้ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้หล่อๆเนาะ อะไรนะพูดว่าฉันเกลียดตัวเอง โอเค เราโหไม่ก็ โคตรร้อนนะ ห้องยังมืดไม่พอ แต่ตอนนี้มันโคตรสว่างเลย นี่ไงดอกไม้สีเขียวอะ น่าจะลอยดูแล้ว ห้องยังมืดไม่พอ เอ๊ะ เร็วเลยกูถามมาสี่สิบนาทีกูอยากไปกินข้าววะเนี่ย ใส่ฟิล์ม นิว เอาเปิดประตูได้ไงวะกูจำได้กล้องนี้มันล็อกไม่ใช่เหรอ จัดการมานิวสวย สีเขียวเอามา ใส่สารทำปฏิกิริยาในถังตรงไหนอะทางไหนอะแล้วไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอ ใช่โอเคถูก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  โอเคแล้วหาดอกไม้สี่อันนะ เติมหม้อ โอเคเราต้องเติมหม้อยังไงอะ คำถามคือเราต้องใช้สีเขียวกับอ๋อสีแดงน้ำหนักโอเค ใส่ไป โอเคสวยสวยเออเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆนะเกมนี้ แล้วก็เอาไอ้นี้มาให้ไอ้หนูนั่นกินใช่ไหม ชื่อสนุกอ่ะ chapter นี้ผมชอบอ่ะ อ่าไอ้หนู นายต้องการยานี้หรือเปล่า โอ้ ไอ้หนูอ้วน โอ้ถือแล้วเดินเดินช้ามาก ถือแล้วเดินโคตรช้า น้องอ้วน โอเคแล้วเอาน้ำยาน้ำหยักมาใส่ตรงนี้แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บเดียวแป๊บเดียว เอา มึงวาร์ปกลับมา เร็วเร็วเลยวิ่งวิ่งนุกวิ่ง <laughs> วิ่งกูเดินโคตรช้าเลยเชี่ยอยู่ตรงนี้นะมึงอย่าขยับนะมึงอย่าว้ามานะ กูบอกอย่าว้ามาไอเด็กเชี่ยนี่ อ่า ต่อไปโอ้ เฮ้ยสวยอ่ะผมชอบตรงนี้อ่ะเฮ้ยสวยสวยสวย เดี๋ยวเราต้องหาดอกไม้ต่ออ่ะอันนั้นนั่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 น เฮ้ยมึงให้กูเล่นอย่างมีความสุขเหอะขอร้องล่ะ เอาเลยนิวเอา ไอเด็กเชี่ยนี่ หยุดน้องไว้เออหยุดหยุดหยุด นิวนิวใจเย็นนิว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 ใจเย็นนิว นิวใจเย็นเพื่อน นิวใจเย็นก่อนนิวนิว นิวใจเย็นนิว อย่าเพิ่งหัวร้อนนิวใจเย็นก่อนนิวใจเย็นก่อนจำไว้นิวภารกิจเราคือมาเอาดอกไม้นี่ โอเคนิวมันออกมาจากมือผมเลยเว้ย ต้องทำไงอ่ะ เออ อ๋อรอรอดักรอดักรอดักต้องรอดักฮะ อ๋อจับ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 มันใส่ปืนใหญ่โอเค หยิบไม่ถึงหยิบมา โหลดปืนใหญ่ ไปไกลไปไหนก็ไปเพื่อน อืม ไว้เจอกันใหม่ชาติหน้าไอเด็กเชี่ย โอ้ คนเขามาทำงาน กูหาวิธีฆ่ามึงอยู่เนี่ย นิวจัดการดิ เก่งมาก มานิว เฮ้ยกูอยากไปกินข้าวนะนิวไม่ใช่มากรู้ไหมคือก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้กูกำลังหิวมาข้าวมากนิวรู้เปล่ามิว นิว โอ้จะคุยด้วยซะหน่อย เอ้าไอ้หนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนิว ขอบคุณเพื่อนโอ้โห โอเค ชิหายแล้วครับ